Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยแพทย์หญิงเพชรรัตน์แซ่ว่อง แพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลเมืองพัทยา และทีมเจ้าหน้าที่พยาบาล ร่วมลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มที่หนึ่ง ให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปี รวมทั้งสิ้น สิบห้า ราย ภายในมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา กล่าวว่า สำหรับแผนการให้บริการจัดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและคนพิการถึงที่นั้น ด้วยกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ไม่สามารถเดินทางเข้ารับวัคซีนได้ อีกทั้งหากเกิดการติดเชื้อก็จะเกิดอันตรายและเกิดความยากลำบากในการเดินทางเข้ารับการรักษา เมืองพัทยาจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าว และยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จึงได้จัดทีมแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่อสมเมืองพัทยา ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง และคนพิการในพื้นที่เมืองพัทยา ภายใต้การดำเนินงานโครงการหมอถึงบ้าน โรงพยาบาลเมืองพัทยา โดยการให้บริการจัดฉีดวัคซีนกับกลุ่มเปราะบางถึงบ้านพักหลังจากให้บริการฉีดวัคซีนแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาล และอสมเมืองพัทยา เฝ้าสังเกตอาการทุกราย เพื่อรายงานอาการต่อทีมแพทย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา ปัจจุบันมีเด็กในความดูแลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ คน โดยเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์ดังกล่าว ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่งไปแล้ว เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิได้รับวัคซีนเข็มสองแล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ปฏิบัติตามนี้ฝั่งนี้ที่เขาให้ เขาปวดฝั่งนี้จะเป็นยังไง นะคะที่ เห็นไหม เก่ง
จะได้ไม่เป็นโควิดแล้วนะ เออ เก่งเก่ง